สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ ก็มาดูกันว่าราคาทองที่เคลื่อนที่อยู่บริเวณ 1,780 บวกบวกแบบนี้เนี่ย จะฝ่า 1,800 ขึ้นไปเลยไหม หรือว่าตรงนี้เนี่ยขึ้นมายืนได้เท่านี้ไปต่อไม่ได้แล้ว มาดูปัจจัยกันนะครับ จะได้พิจารณาประกอบการตัดสินใจนะครับผม เมื่อวานนี้เนี่ยสมาคมมีการปรับราคาทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ โดยการประกาศตอน 9:30 นโดยประมาณ ราคาทองคำแท่ง 965 สมาคมประกาศขายออก 28,250 ครับ เป็นราคาเปิดครับ แล้วก็ใช้เวลาตอนบ่ายโมงครึ่งโดยประมาณเป็นราคาปิด 28,200 ราคาปรับตัวลงมา 50 บาทนะครับ ทองคำแท่ง 965 สมาคมรับซื้อคืนนะครับ 28,150 เป็นราคาเปิด และใช้ราคาปิดตอนบ่ายโมงครึ่งคือ 28,100 นะครับ เป็นราคารับซื้อคืน ทองรูปพรรณขายออก 28,750 นะครับ ปิดที่ 28,700 ครับ และรับซื้อคืนทองรูปพรรณ 27,636 บาท และรับซื้อคืน 27,591 บาทนะครับ ตัวแปรคือแถวนี้ Gold Spot เมื่อวานนะเคลื่อนที่ไม่ได้เยอะ 1,788 เหรียญเป็นราคาเปิด และใช้ราคาปิดที่ 1,785 เหรียญนะครับ ค่าเงินบาทเปิดตลาดที่ 33.38 แต่พี่ดูปิดนะครับ เล็กน้อยมาก แต่ที่ราคาเขาปรับราคามาอีก 50 บาท เพราะว่าค่าเงินบาทเนี่ย พี่ดูนะ Gold Spot เนี่ยปรับราคาลงมา 1 เหรียญเองจาก 86.5 เนี่ย ถูกไหมครับ แต่ค่าเงินบาทปรับจาก 33.42 นะ ปรับลงมาที่ 33.39 ฉะนั้นจะมีผลต่อราคาทองคำแท่งครับ ไปต่อ เมื่อคืนนี้ข่าวใหม่อะไรก็ไม่ได้มี อ่านข่าวเมื่อเช้านะ เมื่อเช้าพอดีตื่นเช้านะครับ มาดูข่าวแล้ว มีแต่ข่าวเดิมมากกว่า เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เอาอันนี้ก่อน กองทุน SPDR นะครับ เมื่อคืนขายออก 2.03 ตัน ตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ย ขายมาโดยตลอดเลยนะครับ ตอนนี้คงทองที่ 978.07 ตันนะครับสำหรับกองทุน SPDR หรือ Spider Go เนี่ย เป็นกองทุน ETF กองหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าถือครองทองเยอะที่สุดในโลกอะ่ะ ขายมาโดยตลอดเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เดือนนี้นะครับพี่ ตั้งแต่ต้นปีนะ คราวนี้ก็มาดู คืนนี้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญเนี่ยตอน สองทุ่มสี่สิบห้า นะครับ ในส่วนของ Flash Manufacturing PMI เนี่ย หรือดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะ เป็นภาคการผลิตนะครับ ตัวเลขเดิมอยู่ที่ 60.7 นะครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงอยู่ที่ 60.5 แบบนี้ คาดการจะส่งผลบวกต่อทองนะครับ เพียงแต่ว่าในเวลาเดียวกันเนี่ย สองทุ่ม 45 เนี่ย ตัว Fed Service PMI เนี่ยหรือดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะภาคบริการนะครับ ตัวเลขเดิมอยู่ที่ 54.9 คาดการณ์ว่าจะออกมาดีขึ้นน่ะ 55.3 แบบนี้ก็เท่ากับว่าคาดการณ์ส่งผลลบนะครับ บวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งตกลง ก็ต้องดูว่า ถ้ามันซ้ำกันแล้วไม่มีตัวไหนเด่นกว่ามากนะครับ ราคาอาจจะอยู่ทรงๆตัวก็ได้ แต่คืนนี้ดันมีตอนช่วง 4 ทุ่มเนี่ย ประธานเฟดนะครับ หรือประธานธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ย ท่านก็จะออกมาแถลงช่วงนี้ แต่ มีนัยยะอะไรไหมก็ต้องมาดูช่วง 4 ทุ่ม มีโอกาสที่จะ ทำให้ราคาผันผวนได้ไม่รู้ว่าท่านจะออกมาพูดอะไรครับ มีอิทธิพลนะครับคำพูดเขาเนี่ย เมื่อคืนนะครับ มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจตอนทุ่มครึ่งและตอน 3 ทุ่ม แต่ขออนุญาตเรียนว่าพูดในฐานะคนเทรดนะ ไม่ได้หวือหวาเลย ถือว่าเงียบเสียด้วยซ้ำไปนะเมื่อคืนนะครับ ตัวเลขตอนทุ่มครึ่งในส่วนของ Philly Fed Manufacturing Index นะครับ หรือ เป็นดัชนีภาคการผลิตของเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียนะครับ ตัวเนี้ย ตัวเลขเดิมอยู่ที่ 30.7 นะครับ ออกมาจริง 23.8 เนี่ย โอ้โห น้อยกว่าตัวเลขเดิม น้อยกว่าตัวเลขคาดการณ์ซะด้วย อย่างนี้ ส่งผลบวกต่อทองนะครับ ในส่วนของผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานหรือ unemployment claim เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวเลขเดิมอยู่ที่ 296,000 ราย ออกมาจริงเนี่ย คนมาขอใช้สิทธิ์ลดลงนะครับ เหลือ 290,000 รายเท่านั้นนะ แบบนี้ก็ ส่งผลลบนะครับ แสดงว่าเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นนะ ถ้าอย่างเงี้ย คือมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของ Conference Board Leading Index นะครับ ตัว CB เนี่ย ตัวเลขเดิมอยู่ที่ 0.8% นะครับ ออกมาจริงเนี่ย มีเพียง 0.2% เท่านั้น ตัวนี้จะส่งผลบวก แต่ว่าให้ความสำคัญกับตัว ยอดขายบ้านมือ 2 มากกว่า นะครับ ตัวนี้ Existing Home Sale ยอดขายบ้านมือ 2 จาก 5.88 million เนี่ย พี่ลองดูนะว่าคนมีกำลังซื้อบ้านเพิ่มขึ้นนะ 6.29 million แบบนี้ อย่างนี้คาดการเป็นลบ ไม่ใช่คาดการด้วยนะ ออกมาส่งผลลบต่อทองไปเลย บวกตัวลบตัวบวกตัวลบตัว เมื่อคืนราคาแบบ เงียบมากนะครับ เมื่อคืน ในส่วนข่าวที่ก๊อปเช็คนะครับ อันนี้ขออนุญาตไม่ bias ข่าวนะ พอทองจะขึ้นปุ๊บก็จะมีข่าวบริษัท Evergrande Group ที่ เขาไปดิวมีคนจะมาซื้อเขาเนี่ย ก็ตกลงก็มาซื้อเขาไม่ได้ เพราะผิดด้วยเงื่อนไข อะไรบางอย่างของเขานะครับ ก็เอาข่าวนี้มาจับเนี่ย ตลาดหุ้นไม่ดีอะน้องก๊อฟแบบเนี้ยมาจากข่าวนี้หรือเปล่านี่ เมื่อคืนก็เมื่อเช้าก็อ่านเป็นแบบนี้ มีอีกอย่างหนึ่งอะไรนะ พี่อย่าลืมนะครับว่านี่เดือนตุลาใช่ไหมครับนี่สัปดาห์ที่เท่าไหร่ละ สัปดาห์ที่3เฟดมีโอกาสที่จะปรับนะครับดอกเบี้ยนะครับ หลายคนน่ะถามก๊อฟเข้ามาว่าเวลาเขาปรับดอกเบี้ยแบบนี้ทำให้ ทองขึ้นใช่ไหม ขออนุญาตเรียนพี่แบบนี้นะครับ ถ้าวันนี้ ทุกคนฝากเงินไม่มีความเสี่ยง นึกภาพตามกันนะครับ ฝากเงินอ่ะ ไม่ได้เสี่ยง ขาดทุนด้วยอ่ะมีแต่ได้อ่ะมันในเรื่องของดอกเบี้ยพี่ว่าใครจะลงทุน ถ้าหากว่าปรับดอกเบี้ยจริงทองจะขึ้นจริงๆเหรอครับ คือเข้าใจแบบนั้นจริงๆเหรอครับอันนี้ตอบไม่ได้ไง ถ้าหากว่าปรับอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นคนจะฝากเงินทองจะไม่ขึ้นหรอกครับพี่ นะครับและยิ่งเขาจะมีการลดการอัดฉีดด้วยนะครับเข้าไปใน พวกพันธบัตรพวกนี้เนี่ย ยกตัวอย่างง่ายๆทำไมก็ไม่พูดถึงเรื่องพันธบัตร ถ้าซีรีส์ยูปรับตัวขึ้นนะทองต้องลงแต่นี้ทองไม่ลงนะพี่ ถ้าซีรีส์ยูปรับตัวขึ้นทองก็ขึ้นนะในตอนนี้ นะครับซึ่งมัน ผกผันกันหมดในตอนนี้เลยนะ ฉะนั้นส่วนตัวก็ไม่ค่อยเน้นข่าวเท่าไหร่แต่ว่าอ่านมาเล่าให้พี่ฟังได้ครับ งั้นก็ขออนุญาต จบข่าวแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า มันก็มีแต่เพียงตัวเลขอะในตอนนี้ข่าวใหม่ที่มากระทบแรงๆจริงๆเนี่ยก็ยังไม่เจอนะครับผม นี่ตัวแปร Dollar Index ทำไมมันเริ่มพักตัวลงล่ะน้องก๊อฟก็เขาเริ่มแข็งครับ ชุดนี้เป็นการวัดฟิโบนัชชีแบบ projection นะครับขึ้นมาชน100ไม่ผ่านพัก ไม่หลุดรับสำคัญระดับ 93.27 ตรงนี้จะเป็นรับสำคัญเลยนะ ถ้าหากว่าเขาเด้งแบบนี้แล้วเขายืน 93.76 ไม่ได้นะครับพี่แล้วพักลงมาอีกรอบ test ประมาณ 93.53 ถึง 93.27 ขออนุญาตเรียนว่าส่งผลบวกต่อ spot ทองเลยนะครับกลายเป็นว่าลงมีชุดพักแล้วลงต่ออันเนี้ยจะบวกต่อทองมากๆเลย ให้ความสำคัญกับแนวต้าน 93.76 และ 94.05 แล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้เป็นอย่างที่น้องก๊อฟบอกล่ะเขาไม่ได้เป็นชุดพักล่ะเนี่ยลงแล้วไม่ได้พักอ่ะ แล้วเขาขึ้นไปเลยอ๋ออันนี้จะส่งผลลบต่อทองไปเลยครับพี่นะครับกลายเป็นว่า เขาจะลงแล้วพักแล้วขึ้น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 จะเป็นแบบนั้นไปเลยครับ แต่ส่วนมากเนี่ยเวลาที่เขาลงแบบนี้แล้วเกิดชุดพักพี่ลองดูอันนี้ก็ได้ ถ้าเด้งไม่เกิดจุดสูงใหม่เนี่ยไม่เกิน 93.76 เนี่ย โอกาสพลิกลงมาข้างล่างสูงมากแล้วถ้าเกิดเขาปรับลงมาข้างล่างเนี่ยจะส่งผลบวกต่อสปอตทองทันทีนะครับ อันนี้ต้องดูว่า ฝ่าหรือไม่ฝ่ามีนัยยะที่สำคัญอันนี้สำคัญนะครับ indicator ปรับตัวลงด้านล่างหมดเลย ถ้าไม่ขึ้นลงต่อได้นะ ไม่ใช่ไม่ได้ ก็ต้องดูกันครับ ที่เขาวงไว้ให้นี่คือแนวต้านสำคัญ และนี่คือแนวรับสำคัญ เผื่อพี่ๆในกลุ่มชอบเห็นก็ไม่ได้เขียนนั่นเลย แล้วก็ชอบวงนั่นวงนี่ไว้ ก็ถ้าบนๆคือแนวต้านนะล่างๆคือแนวรับครับ ไปต่อนะฮะ ชุดนี้ทำการวัดแบบ Fibonacci แบบ Projection สำหรับค่าเงินบาท นี่คือแนวต้านนะ นี่คือแนวรับสำคัญนะครับ แบบนี้น้องก๊อฟวัดให้พี่ดูจนพี่เนี่ยจำได้ไปหมดแล้วเนี่ย ก๊อฟจะวัดในกรอบนี้ให้ดู มันสามารถวัดได้ด้วยเช่นกันแบบนี้ อันนี้เราวัด project นะครับ ส่วนที่เราจะวัดในกรอบนี้เราจะวัดเป็น retracement แบบนี้ 100 ข้างบน 0 ข้างล่าง เดี๋ยวก็จะพูดช้าๆตาม step นะ แบบนี้นะครับ เขา test ด้านล่างนะครับ เขาเด้งเปี้ยง ชนฟิโบนัชชีระดับ 138.2% หรือ 33.98 ตีเลขกลมๆ 34 บาทนะ ไม่ผ่านพัก เด้งใหม่ เห็นไหมครับ เด้งใหม่ไม่ผ่านพัก เด้งใหม่คราวนี้ลูดแรงเลย ที่หลุดแนวรับคือเขาเด้งลงมาเนี่ย เควียงเปี้ยง test 33.20 เห็นไหมครับ เด้งกลับ ชนต้านสำคัญ ตรงนี้ 33.48 ผ่านไม่ได้ ชนพัก ชนพัก ชนพักหลายรอบมาก จนตัวแท่งเทียนหรือตัว real body เนี่ยเริ่มสั้นละ ฉะนั้นแนวรับ 33.33 เนี่ยถือว่าเริ่มสำคัญละ ถ้าไม่มีแรงลงเด้งขึ้นเลยนะครับ ถ้าเด้งขึ้นนี่บาทจะอ่อนค่านะครับ บาทอ่อนจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำแท่งทันทีครับผม ต้องดูว่าถ้าเด้งเนี่ยผ่าน 33.48 ไหม ถ้าผ่านได้ก็โซนบนเลยนะครับ 33 60 กว่า 80 กว่าตังค์เนี่ยจะขึ้นไปด้านนู้นเลย แล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้ขึ้นอย่างที่น้องก๊อฟบอกล่ะ แล้วถ้าเกิดเขาลงอ่ะเป็นไปได้ไหม จะมีแนวรับสำคัญก็ให้ตรงนี้ไว้เลยพี่ 32.98 กับ 33.10 เนี่ยก็ให้2แนวเนี่ย ถ้าตราบใดหล่นลงมาไม่ test ไม่หลุดเนี่ย ให้น้ำหนักบาทอ่อนไว้เลยครับ indicator ปรับตัวลง พี่เห็นไหมว่าเวลาที่เขาลงอ่ะเขาลงจากแบบนี้รวมร้อย ผมว่าสิ่งที่ก็พูดน่าจะมีประโยชน์กับทั้งคนเก่าและคนใหม่คนที่พอมีความรู้พื้นฐานอยู่แล้ว และคนที่ไม่มีความรู้พื้นฐานเลยนะครับ เวลาอยู่ที่สูงๆเนี่ยครับพี่ไม่ต้องคิดมากและพี่ไม่ต้องงง ไม่ต้องคิดว่าตัวเองอายุเยอะ พูดยังไงพี่ก็ไม่เข้าใจหรอกไม่ใช่หรอก พี่ปิดกั้นตัวเองแล้วถ้าอย่างนั้น พักลงมาจากที่สูงเลย พักลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ ก็พูดแบบนี้คุณแม่ก็จบแค่ป.4 เองนะพี่ แล้วท่านเข้าใจเนี่ยผมเชื่อว่าหลายท่านต้องได้แหละนะครับ ไปต่อนะ ภาพนี้จะเป็นกราฟทองคำแท่งนะครับ 965 เป็นการวัดแบบ Fibonacci แบบ Projection นะครับ ส่วนตอนเนี้ย ถ้าหากว่าพี่อยากเล่นสั้นแหละน้องก๊อฟเนี่ยแถวเนี้ยพี่จะวัดยังไงได้เดี๋ยวก๊อฟจะวัดในกรอบนี้ให้ดู นะครับอันนี้เป็นโปรเจกต์นะแต่ในเนี้ยก๊อฟจะวัดเป็น retest แล้วเราจะวัดกันแบบไหนเป็นแบบนี้ ใช้ความสูงของชุดนี้นะครับ ทำการวัด ฟึบเด้ง ราคาเคลื่อนที่ในกรอบเห็นไหมครับ อยู่ในกรอบนี้เลย ตอนนี้อยู่ที่ 28,220 ในเช้านี้วันนี้ค่อนข้างจะเช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ 7 โมงเลยอะ ก็มีแนวต้านสำคัญนะครับ 28,250 นะครับ ถ้าสามารถยืนได้เบรกไปพี่ดูนะฮะว่าแถวนี้พี่น่าซื้อไหมเนี่ยพี่ลองพิจารณาด้วยตัวพี่เองได้เลยครับ 28,200 กว่าเนี่ยพี่ดูนะ เนี่ยน่าซื้อไหม ซื้อขึ้นได้เท่าไหร่เนี่ยพี่ดูเลย น่าซื้อไหมนะครับ เนี่ยน่าซื้อไหม ถ้ายืนได้เขาจะขึ้นไปโซนบริเวณ 28,450 ก็ให้เลย ส่วนใหญ่ประมาณ 300 กว่าพักรุนแรงทุกครั้งเลย ฉะนั้น 250 ถึง 450 ถือว่าเป็นแนวต้านที่มีนัยยะสำคัญในตอนนี้ถูกไหมครับ ชอบซื้อไหมหรือจะ ปิดขายทำกำไร พี่ต้องเลือกแล้วล่ะครับ เพราะราคาที่เกิน 28,080 ขึ้นมาเนี่ยพี่ลองดูนะเนี่ยเขาจะขึ้นที่อยู่ในกรอบแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย แบบนี้แล้วอะ ให้ความสำคัญกับแนวรับ 27,900 ครับแถวนี้ครับ พี่ซื้อแถวนี้ได้ไหมน้องกอบอันเนี้ยพี่ดูเลยเนี่ยว่าเขาชนกันกี่ครั้ง น่าซื้อไหม จริงๆก็ใช้ได้นะเนี่ย รับถัดมา 27,650 เห็นไหมครับ พี่กลัวตกรถอ่ะงั้นทยอยรับซื้อดีไหมครับเนี่ยเข้าทีละน้อยนะ ไม่ใช่ห่างกันซื้อทุกๆ10 บาทอันนี้ไม่ใช่แล้วนะ มีนะคนที่เข้าใจแบบนั้นนะครับ แล้วรับสำคัญตรงนี้ นะครับ 27,400 สำหรับทองคำแท่งก็จะเป็นต้องพูดให้ง่ายเพราะว่าคนที่ดูส่วนมากมักเป็นคนที่ สูงวัยนะครับก็เลยต้องพูดแบบง่ายพูดเทคนิคมากๆเนี่ย อาจจะเข้าใจยากนะครับอันนี้น่าจะเข้าใจง่ายกว่า คราวนี้กลับมาดูในส่วนของกลุ่มร้านทองนะครับ 49 94 ตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ย ให้ความสำคัญกับแนวต้านนะครับ 29,267 บาทนี่คือราคาแถวนี้ครับ สำหรับทองคำแท่ง94ตัว ทองเป็นกิโลด้วยนะครับถ้ายืนได้จะมีแนวต้านถัดไป 29,474 บาทแถวนี้ครับโซนนี้ครับนี่แถวเนี้ย ฉะนั้นโซนนี้พี่จะเสี่ยงซื้อเลยดีไหม ก็ว่าพี่ควรจะตัดสินใจด้วยตัวพี่เองจะดีกว่านะครับ สายชอบก็มีนะครับ ผมซื้อไปก่อนแหละเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวค่อยขายก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวไม่ค่อยเชียร์ นะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องค่าเงินบาทเป็นตัวแปรด้วยครับ นี่และแนวต้านที่เกิน 29,090 บาทขึ้นมาแถวนี้พี่ลองดูนะครับ เนี่ยขึ้นมาได้ แถวนี้พี่จะซื้อกันแถวนี้หรือจะซื้อโซนแนวรับไปเลยที่ 28,904 บาท ก็เลือกนะครับรับถัดไป 28,645 นะครับแถวนี้นะครับ อันนี้เป็นแนวรับสำหรับ 49 นะทองเป็นกิโลนะครับ และแนวรับสำคัญระดับ 28,386 บาทตรงนี้ครับ indicator อยู่ตรงกลางเลยนะ ไม่ได้บ่งชี้ชัดเจนว่าฉันจะขึ้นข้างบนหรือฉันจะทิ่มลงมาข้างล่าง ไม่ได้บ่งบอกชัดเจนขนาดนั้นราคายังคงเคลื่อนที่ในกรอบ ให้ความระมัดระวังไว้ด้วยนะครับพี่ ข่าวนี้กลับมาในส่วนของอันนี้อะไรเนี่ย Spot Gold ใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับตัวนี้ ทำการวัด ฟิโบนัชชีแบบ retest นะครับ อยากรู้ว่าลงได้เท่าไหร่นะ100อยู่ข้างล่างเลย ลองดูตามกันนะครับ ลากขึ้นไปข้างบนฟึบ จุดต่ำยกสูงจุดต่ำยกสูง แบบเนี้ย โอกาสที่เขาจะปรับตัวขึ้นข้างบนมีมากกว่านะครับตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย 1,785 ก็อยู่ราคาแถวนี้แหละครับพี่ตั้งแต่ตี 5เปิดอ่ะนี่มันยังเช้าไง ราคาจะเคลื่อนที่ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นให้ความสำคัญกับแนวรับดูนะ เขาไม่ผ่าน 1,801 ใช่ไหมพี่ลากฟึบ เขาพักลงมาก่อนพักได้ครึ่งทาง 50% ที่ 1,761 ตั้งแต่เทส 1,761 ถึงต่ำกว่า 1,700 โซนเนี่ย 5148 เนี่ยแถวเนี้ย จุดต่ำเขาเริ่มยกสูงขึ้นเห็นไหมเนี่ยดูนะ เทส 61 นะชนต้าน 1,770 พัก ไม่ถึงละ เด้งฝ่า 1,770 ขึ้นฟึบ 1,781 82 ทิ้งกลับลงมา 70 ใหม่พี่เห็นไหมครับ ขึ้นใหม่คราวนี้ขึ้นเกินเลย 87 88 นู่นพักทีหนึ่งคราวนี้เริ่ม เนี่ยแถวเนี้ย 75 เนี่ยแถวเนี้ยเนี่ยแถวเนี้ยแล้วเด้งขึ้นใหม่จุดต่ำเริ่มยกสูงขึ้น ถามว่าแบบนี้เล่นได้แบบไหนรู้ไหมครับสำหรับคนที่ชอบเล่นสั้น พี่หาตามแนวรับพี่จะหาตามเส้นค่าเฉลี่ยพวกนี้ก็ได้ หาตั้งซื้อเข้านะครับเพราะคนที่ดู time frame สั้นแบบนี้มักเป็นคนที่เล่นสั้นปิดภายในวัน ฉะนั้นแนวรับที่น่าเข้าก็จะอยู่โซนนี้ให้ความสำคัญกับแนวต้านคือ 1,790 ผ่านไหมถ้าผ่านก็นี่ นะครับเนี่ยพี่เห็นไหมครับเนี่ยแถวเนี้ย เนี่ยเป็นต้านนะครับ ถ้าไม่ผ่านเนี่ยขึ้นมาแบบนี้เนี่ยพี่เห็นนะ indicator ยังคงจุดต่ำยกสูงเลยคือขึ้นแล้วพักขึ้นแล้วพักอยู่ตลอด ต้องดูว่าโซนเนี้ยมีแรงไปต่อไหมถ้าแรงไม่ไปต่อเขาหล่นลงมาข้างล่างเราค่อยซื้อก็ได้นะครับอันนี้เป็น time frame 1 ชั่วโมง อันนี้เป็น time frame 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงนะ ลาก 100 จากบริเวณ 1,833 ชุดนี้ ลงเป็นซิกแซกทั้งชุดพี่เห็นใช่ไหมครับ อยากรู้ว่าชุดนี้ถ้าขึ้นได้เท่าไหร่ เขาเคยขึ้นไปแล้วครับ 1,800 ครับ ผ่านไม่ได้พี่เห็นเขาพักไหมครับ เขาพักรุนแรงมากเลยนะ จากแนวต้านเนี่ย test ถึง 1,764 เลยต่ำกว่าด้วย แล้วค่อยๆขึ้นนะครับ ค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น อยากเล่นสั้นต้องไปวัด time frame สั้น อันนี้ก็จะมาวัดดูว่าไอ้ที่ขึ้นพักชุดนี้เนี่ย ขึ้นต่อได้ไหม มีแนวต้านอยู่เท่าไหร่ แนวต้านอยู่ 1,790 ครับ เป็นระดับ 61.8% แถวนี้ ถ้ายืนได้ก็ 1,800 แต่ถ้าแถวนี้ยืนไม่ได้ก็จะมีแนวรับ 1,777 เหรียญนะครับ และ 1,764 เหรียญ แต่ด้วยแท่งเทียนนี้เขายืนเส้นค่าเฉลี่ยไปหมดแล้วแบบนี้ โอกาสปรับตัวขึ้นสูงมากนะครับ ต้องเรียนแบบนี้ก่อนนะ เขายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย พี่ดู indicator จุดต่ำยกสูง จุดต่ำยกสูง แล้วดู stochastic กำลังจะปรับตัวขึ้นจากด้านล่าง ให้น้ำหนักปรับตัวขึ้นนะครับ แบบเนี้ย ยังไงก็ระวังแนวต้านเอาไว้ด้วยครับ เพราะเวลาที่เขาขึ้นไปถึงต้านเนี่ย แล้วไม่มีแรงส่ง เวลาเขาพักเขาพัก test รับเลยนะ อันเนี้ยต้องระวังนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของราย day 100 อยู่ข้างล่างนะครับ ที่ลองเรียนรู้กันลองเอาไปหัดทำดูนะครับ ก็ทำให้ได้เท่านี้แหละครับพี่ 100 ข้างล่างนะครับ ไปศูนย์ข้างบน เพราะก่อนที่เขาจะมาเล่าให้พี่ฟังเนี่ย ผมเล่าให้แม่ผมฟังก่อนแล้ว เรื่องพวกนี้นะครับ ว่าแม่เข้าใจไหม ถ้าหากว่าผู้หญิงจบป.4 คนหนึ่งเข้าใจได้เนี่ย ผมว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องยากของพี่ๆ แม้แต่ท่านใดไม่เกี่ยวกับสูงวัยด้วยนะครับ เพราะคุณแม่ผมเนี่ยจะ 70 แล้วนะครับ ถ้าลูกพูดให้คุณแม่เข้าใจได้เนี่ย ท่านอื่นสบายมากครับ อันนี้ดูนะ 100 ไป0นะ เทส 1,722 พี่เห็นไหมครับ นี่แถวนี้ ไม่หลุด พี่ลองดูพฤติกรรมเขานะ ขึ้นเป็นซิกแซก เห็นไหมครับ ขึ้นแล้วพัก เวลาเขาพักเขาพักตามรับทั้งนั้นเลย พี่ดูเลย ถ้าหากว่าชอบซื้อเนี่ย เราซื้อตามแนวรับก็ได้นะครับ เราถ้าหากว่าราคาเนี่ยเขาขึ้นมาแรงๆแบบนี้น้องก๊อฟพี่ซื้อไม่ทันน่ะ เนี่ยเขาชนต้าน 200 วันพี่เห็นไหมครับเนี่ยทิ้งเปี้ยงเลย เนี่ยแต่แท่งเนี่ยที่กำลังขึ้นอยู่เนี่ยเขาขึ้นมาเกินครึ่งหนึ่งของตัว real body นี้แล้ว โอกาสที่จะขึ้นไปถึงด้านบนนะมี 1,796 แนวต้านเนี่ย สิ่งที่ก๊อฟอยากเรียนพี่ๆเลยคือ ถ้าเขาจะฝ่าได้จำเป็นจะต้องขึ้นแบบมี volume ถ้าไม่มี volume ไปไม่ได้หรอก มี volume เป็นยังไงน้องก๊อฟแบบนี้ไง แบบเบรกเปี้ยงเดียวขึ้นแบบขึ้นไปเลยอ่ะ ไม่งั้นไปไม่ได้เพราะเส้นนี้มันแข็งมากนะครับ แล้วถ้าเกิดขึ้นมาโซนเนี่ย 90 กว่าแล้วน้องก๊อฟแล้วเกิดเขาไปไม่ได้ล่ะทำใจไว้เลยพี่ เวลาที่ขึ้นมาโซนต้านเนี่ยนิสัยทองเป็นแบบนี้พี่ดูง่ายๆเนี่ยพี่ดูเลยเนี่ยเวลาเขาขึ้นมาชนต้านเห็นไหมไม่ผ่าน เนี่ยยืนไม่ได้ไงไม่ผ่านเวลาเขาลงแรงมาก เนี่ยขึ้นมาชนใกล้ๆต้านเนี่ยไม่ผ่านเขาทิ้ง อันเนี้ยถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยใกล้โซนเนี่ย จะไป กัดฟันซื้อแถวนี้หรือรอที่ถูกกว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ก๊อฟเองก็ตัดสินใจให้ไม่ได้ หวังว่า เนี่ย จุดต่ำยกพี่เห็นไหมครับเนี่ยเขาก็เริ่มยกแต่ถ้ายิ่งขึ้นเร็วเนี่ย เวลาเขาพักเขาก็จะพักเร็วเหมือนกัน นะครับ ตรงนี้จะเป็นแนวรับที่สำคัญ 1,736 เนี่ยคือไม่รู้ว่ามาถึงเมื่อไหร่ไงก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าหล่นจากจุดต่ำเนี่ย 1,720 เนี่ยไม่มีทางรับอยู่เด็ดขาดเพียงแต่ว่าเราจะไม่คุยกันเรื่องนี้หรอกนะเพราะตอนนี้เขากำลังขึ้นอยู่มาวัดกันที่ ผ่านได้หรือไม่ได้มากกว่า จบแล้วสำหรับเช้านี้เราหวังว่าจะมีประโยชน์กับพี่ๆทุกๆท่านนะครับผม ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสมาคมค้าทองนะครับเราขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกห้องนักลงทุนทุกๆท่านและรวมถึงผู้ที่ติดตามผ่าน YouTube และ Facebook ด้วยขอให้โชคดีเป็นของพี่ในคืนวันศุกร์นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปครับสวัสดีครับ